สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นแนวคิดจากธรรมบรรยายของครูบาท่านหนึ่งที่พูดถึงความต่างแบบชัดเจนเลย ระหว่างเป้าหมายชีวิตแบบทางโลกกับทางธรรม
ครับผม เป็นเรื่องที่น่าขบคิดเหมือนกันนะ ว่า เอ๊ะ ปกติเราวิ่งตามอะไรกันอยู่ แล้วทางธรรมเขามองต่างยังไง
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะกันดูว่าแก่นมันคืออะไรกันแน่ แล้วก็ความหมายของคำว่าทุกข์ที่ทางธรรมพูดถึงเนี่ยมันคืออะไร รวมถึงวิธีฝึกที่อาจจะฟังดูไม่เหมือนใครนิดหนึ่ง
ครับ ถ้าเริ่มจากทางโลกก่อนเลยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมุ่งไปที่การแสวงหานะครับ หลักๆก็มี2อย่าง คือ 1. ความมี
ความมีหมายถึงพวกทรัพย์สินเงินทองบ้านที่ดินอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ การสะสมวัตถุต่างๆ กับอีกอย่างคือความเป็น
ความเป็น
ครับ ก็คือสถานะทางสังคม ตำแหน่งหน้าที่ หรือว่าบทบาทตัวตนที่เราเป็น เช่น เป็นสามี เป็นพ่อ เป็นหัวหน้า เป็นคนนั้นคนนี้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือสร้างตัวตนสร้างหลักประกันให้ชีวิต ให้ร่างกายมันอยู่สบายๆ
ประมาณนั้นครับ แต่จุดที่น่าคิดคือ สุดท้ายแล้วไอ้สิ่งที่เราหาสะสมมาเนี่ย ร่างกายมันก็เสื่อมไปอยู่ดี เอาอะไรไปไม่ได้เลย
จริงค่ะ ส่วนความเป็นต่างๆที่เราแบกไว้ พอเราตายไปมันก็หายไปด้วยเหมือนกัน
ถูกต้องครับ มันก็วนเวียนอยู่แบบนี้ นี่คือภาพของทางโลกนะ
แล้วทางธรรมล่ะคะ ต่างกันยังไง
ทางธรรมนี่กลับกันเลยคือ ไม่ได้เริ่มที่การแสวงหา แต่เริ่มด้วยการทิ้ง
ทิ้งอะไรอะคะ ทิ้งทุกอย่างเลยเหรอ
ไม่ใช่ทิ้งถาวรนะครับ แต่เป็นการละวางชั่วคราว เหมือนเคลียร์พื้นที่ในใจเราก่อน เพื่อจะเรียนรู้อะไรบางอย่าง เหมือนตอนพระพุทธเจ้าท่านสละทุกอย่างออกบวชเนี่ยครับ
อือฮึเพื่อไปค้นหาความจริงก่อน แล้วค่อยกลับมา
ใช่ครับ ฝึกตัวเองให้พร้อมก่อน แล้วค่อยกลับมาช่วยเหลือคนอื่นได้
น่าสนใจค่ะ แล้วสิ่งที่ทางทำให้เรียนรู้ กลับกลายเป็นเรื่องทุกข์เหรอคะ ปกติเราจะพยายามหนีทุกข์กันใช่ไหมหรอ
นั่นสิครับ แต่นี่คือประเด็นสำคัญเลย คือทุกข์ในความหมายทางธรรมเนี่ย มันอาจจะไม่เหมือนกับความลำบากทางโลกที่เราเข้าใจกัน
ยังไงคะ ความลำบากทางโลกเช่นทำงานหนัก หาเงิน นี่ไม่ใช่ทุกข์หรอคะ
ตามที่ครูบาท่านสอนนะครับ ความเหนื่อยยากทางโลกพวกนั้นน่ะ ถึงจะลำบาก แต่มันยังเป็นการทำตามใจเราอยู่ คือทำเพื่อสนองความอยากได้ อยากมีอยากเป็น
อ๋อ ยังทำตามกิเลสว่างั้นเถอะ
ครับ แต่ทุกข์ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสถึงจริงๆอ่ะคือสภาวะของความขัดใจ
ความขัดใจ
ใช่ครับ ความรู้สึกฝืนใจ ไม่ได้ดั่งใจ การต้องเจอกับสิ่งที่เราไม่ชอบ หรือไม่ได้ในสิ่งที่อยากได้มากๆ อันนั้นแหละคือทุกข์ที่แท้จริงที่ต้องเรียนรู้
โห ลึกซึ้งเลยค่ะ แปลว่าการปฏิบัติธรรมจริง ๆ ก็คือการฝึกเผชิญหน้ากับความขัดใจ ฝึกฝืนใจตัวเองนี่เอง
ใช่เลยครับ คือฝึกขัดใจไปเรื่อยๆ เริ่มจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันนี้แหละครับ
ฝึกไปจนกว่าใจมันจะชินจนมันไม่ดิ้นรนไม่ต่อต้านกับสิ่งที่ไม่ถูกใจแล้วอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นครับ ฝึกความอดทนต่อสภาวะที่ไม่น่าพอใจภายในใจเราเอง
แล้วที่บอกว่ามีวิธีการฝึกที่อาจจะดูแปลกๆหน่อยล่ะคะ
อ๋อ ครับ คือในการฝึกเนี่ยบางทีครูบาอาจารย์ อย่างเช่นหลวงตาท่านอาจจะใช้วิธีการที่ดูเหมือน กระแทกอารมณ์หน่อย
กระแทกอารมณ์
ครับ ซึ่งอาจจะพูดจาตรงๆ ไม่ตามใจ หรือบางทีก็ยกเรื่องกิเลสเรื่องเพศมาพูดแบบเปิดเผยเลยก็มี
โห ฟังดูแรงนะคะ
ครับ แต่เป้าหมายท่านไม่ใช่เพื่อความหยาบคายนะ แต่มันเป็นเหมือนอุบายหรือเป็นกระจก
กระจก
ใช่ครับ เพื่อให้นักภาวนาเนี่ยสะท้อนเห็นอารมณ์ดิบๆของตัวเองที่มันพุ่งขึ้นมาตอนนั้น ว่า เฮ้ย เราโกรธไหม เราไม่พอใจไหม จิตมันไหลไปตามคำพูดนั้นหรือเปล่า
อ๋อ ให้ย้อนกลับมาดูใจตัวเอง แทนที่จะไปตัดสินการกระทำภายนอกของท่าน
ถูกต้องครับ หัวใจหลักคือการย้อนเข้ามาดูใจสังเกตความคิด อารมณ์ ความเปลี่ยนแปลงข้างในเราเนี่ยแหละ
แล้วปัญญาล่ะคะ ความรู้แจ้ง มันจะเกิดได้ยังไง
ปัญญามันก็เกิดจากการสังเกตสภาวะปัจจุบันขณะนี้แหละครับ คือเห็นตามที่มันเป็นจริง ๆ ไม่ใช่เกิดจากการจำหรือสัญญาที่เราสะสมมา
หมายความว่าต้องเหมือนล้างข้อมูลเก่า ความเชื่อเดิมๆออกไปก่อน เพื่อเปิดรับการเรียนรู้ใหม่ๆตลอดเวลา
คล้ายๆอย่างนั้นครับ คือสลัดความรู้เดิม ความจำเดิมทิ้งไป แล้วเรียนรู้จากปัจจุบันขณะจริง
แม้แต่ตอนที่เกิดความคิดไม่ดี เช่น คิดตำหนิครูบาอาจารย์ หรือคิดลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา ก็ต้องรู้ทันแล้วก็สังเกตมันล่ะฮะ
ๆ ใช่ครับ อันนั้นสำคัญเลย คือการเห็นธาตุแท้ของตัวเอง ไม่ว่ามันจะดีหรือร้าย ก็แค่สังเกตไปตามจริง ไม่ต้องไปกดข่มหรือตัดสิน
เข้าใจแล้วค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าให้เลิกทำความดีใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ การทำความดีนี่สำคัญมาก ทำไปเรื่อยๆ สม่ำเสมอ เหมือนเราหยดน้ำลงตุ่มทุกวัน
ค่ะ
พอนานๆเข้าน้ำมันก็เต็มตุ่ม ความดีที่ทำสะสมไว้ มันจะกลายเป็นพลังงานดีในใจ ชื่อเรียกว่ากุศล
แล้วกุศลนี้ช่วยยังไงคะ
กุศลนี่แหละครับ จะเป็นกำลังสำคัญ เป็นเหมือนเกราะ ช่วยให้ใจเราแข็งแรงพอที่จะสลัดทิ้งความทุกข์ หรือความขัดใจต่างๆ ได้ง่ายขึ้น
อ๋อ เหมือนเราฝึกสลัดทิ้งความรู้สึกว่า ฉันทำดีจนชิน พอเจอทุกข์ก็สลัดทิ้งได้ง่ายขึ้นทำนองนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับทำนองนั้นเลย การทำดีจริง ๆ ก็คือทำเพื่อฝึกใจเราเอง เพื่อยกระดับจิตใจเรานี่แหละ
แล้วในยุคสมัยปัจจุบันล่ะคะ มีอะไรพิเศษไหมคะ
ตามคำสอนที่อ้างถึงนะครับ ท่านว่าเราอยู่ในยุคที่เรียกว่าทานยุค คือเป็นช่วงปลายๆของศาสนาพุทธในยุคนี้แล้ว
ค่ะ ถัดจากยุคที่มีคนบรรลุธรรมเยอะๆ กับยุคที่เน้นสมาธิมาก
ครับ จุดเด่นหรือจะเรียกว่าลักษณะของยุคนี้คือ ความทุกข์ความวุ่นวายในโลกมันจะปรากฏชัดเจนมาก
ๆ ฟังดูไม่ค่อยดีเลยนะคะ
แต่มองอีกมุมมันกลับเป็นข้อดีนะครับ เพราะพอทุกข์มันชัด คนก็จะเห็นโทษภัยของมันได้ง่ายขึ้น อาจจะเป็นแรงผลักดันให้สนใจหันมาศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมได้ง่ายขึ้นกว่ายุคที่สุขสบายมากๆก็ได้
อ๋อ เหมือนเป็นโอกาสในวิกฤตว่างั้นเถิดนะคะ
ครับ ถือว่าเป็นโชคดีในความโชคร้ายก็ได้นะ เพราะฉะนั้นก็ยิ่งต้องเร่งทำความเพียร ใช้ทุกข์ที่มีอยู่แล้วนี่แหละเป็นบทเรียน
สรุปแล้วก็คือทางโลกมุ่งหาสิ่งภายนอกที่ไม่ยั่งยืน ส่วนทางธรรมคือหันกลับมาจัดการภายในใจตัวเอง ผ่านการฝึกฝืนใจอดทนและสังเกตตัวเองไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจแล้วก็ปล่อยวางจากความทุกข์ได้ในที่สุด
เป็นมุมมองที่น่ากลับมาคิดจริง ๆ ค่ะ